ถามหนิงไอ้หมิวมั่งเดี๋ยวถามว่าฉันไม่พูดอะไร
จ้า
อะไรที่ทำให้หมิวกลับมาสดใสได้อีกครั้งนะครับ แชร์เพื่อเป็นอุทาหรณ์ได้ไหม และถ้าคนเป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยควรมีวิธีการให้กำลังใจเขายังไง
อ่าเมื่อกี้เห็นบอกดำดิ่งถึงขนาดคิดว่าจะจากโลกนี้ไปเนี่ยแต่
อืม
ค่ะ
อยู่ดีเราหลุดกลับมาทำงานได้อย่างเต็มที่สดใสได้แบบนี้มันมันเกิดขึ้นได้ไงมันแก้ยังไง
อืม
หมิวว่าอันดับแรกเลยณณตอนนั้นนะคะหมิวมีธงในใจที่ชัดเจนเลยว่าหมิวจะต้องเข้าไปเป็นสสเพื่อพูดเรื่องนี้ให้ได้
อืม
ณวันที่ณวันที่หมิวเป็นสสแล้วนะ
ครับ
หมิว ตั้งธงว่าหมิวจะผลักดันเรื่องปัญหาสุขภาพจิตของประชาชนให้ได้เพราะเรารู้ว่ากำลังมีคนที่กำลังจะเป็นเยอะขึ้นแล้วในสภาตั้งแต่หมิวติดตามมาหมิวเชื่อเลยว่าไม่เคยมีใครพูดเรื่องนี้ในสภาเลย
อืม
ในสภาเลยแล้วเราอยากเป็นคนที่ส่งเสียงสะท้อนแทนผู้ป่วยทุกคน
ครับ
ให้เขาได้มีสิทธิในการรักษาเท่ากับทุกๆคน
พี่ถามแทนประชาชนที่ดูอยู่แล้วก็มีความรู้สึกว่าตัวเองเหมือนจะเป็นโรคซึมเศร้า
อ่า
อืม
อ่าแบบเนี้ยค่าใช้จ่ายมันสูงไหมครับ เออ
จริงๆแล้วสิทธิการรักษาเนี่ยเราครอบคลุมในสิทธิ์สามสิบบาท
ที่จะไปรักษาเนี่ย อ่า
นะคะแต่สิทธิ์สามสิบบาทเนี้ยต้องอธิบายว่าการพบรักษาโรคซึมเศร้าหรือโรคจิตเวชอื่นๆเนี่ยอาจจะต้องมีควบคู่กันไปคือหนึ่งพบจิตแพทย์
ครับ
สองคือพบนักจิตเพื่อทำการบำบัดอย่างที่หมิวบอกว่าจ่ายยากับปรับพฤติกรรมแต่สิทธิ์นี้เนี่ยครอบคลุมเฉพาะการพบจิตแพทย์ก็คือการจ่ายยา
ค่ะ
เราเรียกร้องให้การพบนักจิตครอบคลุมไปด้วย
นักจิตวิทยา
ใช่ค่ะเพื่อทำการพูดคุยหาการบำบัดทำให้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมและความคิดในสมองเรามากขึ้น
ครับ
เอ๊ะแต่ทีนี้นักจิตวิทยาบ้านเราก็ยากอยู่นะ
อะไร
น้อยค่ะน้อย
ยากอยู่นะ
แพงด้วยแพงด้วยคิวก็แน่น
มาก
อ่ะถ้าใครรู้สึกว่าอยากปรึกษาดิฉันในฐานะผู้บริหารโรงพยาบาลนะของศรีธัญญานะ
ฮะ
<laughs> ผู้บริหารนะพูดเล่นแต่อันเนี้ยจะพูดจริงว่าคุณสามารถปรึกษาเรื่องราวเกี่ยวกับสิ่งที่คุณเป็นเนี่ยโรคซึมเศร้าปัญหาครอบครัวหรืออะไรก็ตามนะคะที่ทางโรงพยาบาลศรีธัญญานะคะให้คำปรึกษาฟรีโทรไปนัดได้เลยเขาให้คำปรึกษาฟรี
อ่ะ นี่คุณพูดจริงนะ
พูดจริง
เอ๊ะเขามีลง
ศรีธัญญาหลังคาแดงนะ
ใช่
อ่าโอเค
พูดจริง
บวกกับสายด่วนบริการสุขภาพจิตหนึ่งสามสองสาม
ค่ะ
หนึ่งสามสองสามนะครับ
ก็มี ใช่ค่ะ